การนำเสนอผลงานวิจัยสำนักงานสาธารณสุขอำเภอควนขนุน ได้ดำเนินการศึกษาวิจัยเรื่องปัจจัยที่มีผลต่อการพัฒนาระบบบริการสุขภาพในโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลอำเภอควนขนุน จังหวัดพัทลุง ความเป็นมาและความสำคัญของปัญหา ระบบบริการสุขภาพของประเทศไทยในปัจจุบันขับเคลื่อนด้วยโรงพยาบาลขนาดใหญ่ ผู้ป่วยล้นโรงพยาบาลของรัฐ นับวันยิ่งเป็นโจทย์ที่สำคัญของกระทรวงสาธารณสุขที่จะต้องทบทวนยุทธศาสตร์เชิงบริหาร เป็นบริการเชิงรุกมากกว่าเชิงรับ มุ่งเน้นพัฒนาการส่งเสริมสุขภาพและป้องกันโรคมากกว่าเน้นการรักษา ซึ่งจะมีผลทำให้ระบบบริการสุขภาพในภาพรวมมีประสิทธิภาพยิ่งขึ้น ลดภาระค่าใช้จ่ายของประชาชน อีกทั้งเป็นการประหยัดงบประมาณของชาติในระยะยาว ที่สำคัญคือลดทุกขภาวะของบุคคล ครอบครัว ชุมชน อย่างเป็นรูปธรรม กระทรวงสาธารณสุขมีการเปลี่ยนแปลงและปรับปรุงระบบบริการด้านสาธารณสุข มีการพัฒนาระบบบริการสุขภาพของภาครัฐในทุกระดับให้ได้มาตรฐาน ตั้งแต่ระดับประถมภูมิ โดยการยกระดับสถานีอนามัยเป็นโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลทั้งประเทศ เพราะเป็นหน่วยบริการสุขภาพที่เป็นหน้าด่านของกระทรวงสาธารณสุข และประชาชนสามารถเข้าถึงได้ทุกระดับอยู่ใกล้ชิดกับประชาชนและชุมชนมากที่สุดสาเหตุการเจ็บป่วยที่สำคัญของประชาชนในพื้นที่อำเภอควนขนุน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ได้แก่โรคหัวใจและหลอดเลือด โรคเบาหวาน และโรคความดันโลหิตสูง ซึ่งมีอัตราการป่วยและอัตราการตายเกินที่กำหนด ปัญหาที่สำคัญของประชาชนในพื้นที่อำเภอควนขนุน ได้แก่ หญิงตั้งครรภ์มีภาวะโลหิตจาง ร้อยละ สิบเก้าจุดสามเก้า ได้ได้รับยาเสริมไอโอดีนไม่ครบทุกราย ทารกแรกเกิดน้ำหนักน้อยกว่าเกณฑ์ เกินร้อยละเจ็ดตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และภาวะทุพโภชนาการในเด็กวัยเรียน โดยเป้าหมายมีการพัฒนาระบบบริการดังนี้ หนึ่ง พัฒนาระบบฐานข้อมูลบริการ สอง การพัฒนาระบบบริการในสถานบริการ สาม การพัฒนาระบบบริการในชุมชน สี่ การพัฒนาระบบบริการในบ้าน ผู้วิจัยจึงเสนอที่จะศึกษาปัจจัยที่มีผลต่อการพัฒนาระบบบริการสุขภาพในโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล เพื่อส่งเสริมสนับสนุนและพัฒนาระบบบริการสุขภาพให้มีประสิทธิภาพ สร้างเสริมสุขภาพประชาชนให้มีสุขภาพดี เจ้าหน้าที่มีความสุข ระบบสุขภาพยั่งยืน กรอบแนวความคิดการวิจัย ตัวแปรต้นได้แก่คุณลักษณะส่วนบุคคล ปัจจัยกระบวนการบริหาร และแรงจูงใจในการปฏิบัติงาน ตัวแปรตาม คือการพัฒนาระบบสุขภาพในโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล ประกอบด้วยการพัฒนาข้อมูลบริการ การพัฒนาการจัดบริการในสถานบริการ การพัฒนาการจัดการบริการในชุมชน และการพัฒนาการจัดบริการในบ้าน วัตถุประสงค์ของการศึกษา หนึ่ง เพื่อศึกษาวิจัยด้านคุณลักษณะส่วนบุคคล กระบวนการบริหารงาน และแรงจูงใจในการปฏิบัติงานของบุคลากรในการพัฒนาระบบบริการสุขภาพในโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล สอง เพื่อศึกษาระดับการพัฒนาระบบบริการสุขภาพในโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล และ สาม เพื่อศึกษาปัจจัยที่มีผลต่อการพัฒนาระบบบริการสุขภาพในโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล อำเภอควนขนุน จังหวัดพัทลุง สมมติฐานการวิจัย ปัจจัยด้านคุณลักษณะส่วนบุคคล กระบวนการบริหาร และแรงจูงใจในการปฏิบัติงานของบุคลากร ส่งผลต่อการพัฒนาระบบบริการสุขภาพในโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล จริยธรรมการวิจัยในมนุษย์ คณะกรรมการจริยธรรมการวิจัยในมนุษย์ โรงพยาบาลควนขนุน จังหวัดพัทลุง กระทรวงสาธารณสุข ให้การรับรองโครงการวิจัยปัจจัยที่มีผลต่อการพัฒนาระบบบริการสุขภาพ ในโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล อำเภอควนขนุน จังหวัดพัทลุง เลขที่ ซี โอ เอ เอ็น โอ หนึ่ง ทับ สองพันห้าร้อยหกสิบหก วิธีดำเนินการวิจัย การวิจัยครั้งนี้เป็นวิจัยเชิงวิเคราะห์ กลุ่มตัวอย่างเป็นบุคลากรในสังกัดสำนักงานสาธารณสุข อำเภอควนขนุน จังหวัดพัทลุง ทั้งหมดจำนวน หนึ่งร้อยสามสิบสอง คน เครื่องมือที่ใช้เป็นแบบสอบถามที่ผู้วิจัยสร้างขึ้น ประกอบด้วย ห้า ส่วน หนึ่ง คุณลักษณะส่วนบุคคล สอง กระบวนการบริหารงานในการพัฒนาระบบบริการสุขภาพ สาม แรงจูงใจในการพัฒนาระบบบริการสุขภาพ สี่ การพัฒนาระบบบริการสุขภาพในโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล และ ห้า ปัญหาอุปสรรคและข้อเสนอแนะ ระยะเวลาการเก็บรวบรวมข้อมูลระหว่างวันที่ สิบห้า กันยายน ถึง สิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ทดสอบความแจกแจงข้อมูลทางสถิติ ด้วยสถิติ One Sample Kolmogorov Smirnov Test พบว่าการกระจายข้อมูลของการพัฒนาระบบบริการสุขภาพในโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล มีการกระจายแบบไม่ปกติ วิเคราะห์ข้อมูลโดยใช้สถิติพรรณนาด้วยค่าความถี่ร้อยละค่าเฉลี่ย ส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐาน และสถิติ Multiple Logistic Regression Analysis ผลการวิจัยผู้ตอบแบบสอบถามส่วนใหญ่เป็นเพศหญิง ร้อยละ แปดสิบเอ็ด มีอายุในช่วง สามสิบเอ็ด ถึง สี่สิบ ปี ร้อยละ สามสิบสี่ ส่วนใหญ่สถานภาพสมรส ร้อยละ หกสิบเก้า มีระดับการศึกษาปริญญาตรีหรือเทียบเท่า ร้อยละ เจ็ดสิบหก มีประสบการณ์ทำงาน สิบเอ็ด ถึง ยี่สิบ ปี ร้อยละ สามสิบสาม และมีรายได้เฉลี่ยต่อเดือนมากกว่า สามหมื่น บาทขึ้นไป ร้อยละ ห้าสิบ ผลการศึกษากระบวนการบริหาร บุคลากรในสังกัดสำนักงานสาธารณสุข อำเภอควนขนุน จังหวัดพัทลุง มีกระบวนการบริหารในภาพรวมอยู่ในระดับสูงมาก เมื่อพิจารณาเป็นรายด้านพบว่าด้านการวางแผนมีค่าเฉลี่ยสูงสุด รองลงมาคือด้านการควบคุม และด้านการจัดการองค์กร ผลการศึกษาแรงจูงใจในการพัฒนาระบบบริการสุขภาพ พบว่าปัจจัยจูงใจด้านความสำเร็จของงานมีค่าเฉลี่ยสูงสุด รองลงมาคือด้านลักษณะของงานที่ปฏิบัติ และด้านความรับผิดชอบ ส่วนปัจจัยค้ำจุน ด้านความเป็นอยู่ส่วนตัวมีค่าเฉลี่ยสูงสุด รองลงมาคือด้านความสัมพันธ์กับเพื่อนร่วมงาน ผลการศึกษาการพัฒนาระบบบริการสุขภาพ พบว่าในภาพรวมอยู่ในระดับสูง เมื่อพิจารณาเป็นรายด้านพบว่าด้านการพัฒนาการจัดบริการในชุมชนมีค่าเฉลี่ยสูงสุด รองลงมาคือด้านการพัฒนาการจัดบริการในบ้าน การวิเคราะห์พหุตัวแปรที่มีผลต่อการพัฒนาระบบบริการสุขภาพ ในโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล พบว่าปัจจัยแรงจูงใจในการปฏิบัติงาน มีผลต่อการพัฒนาระบบบริการสุขภาพอย่างมีนัยยะที่ระดับน้อยกว่า ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่ง ปัญหา อุปสรรค และข้อเสนอแนะแนวทางการแก้ไขเกี่ยวกับการพัฒนาระบบบริการสุขภาพในโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล หนึ่ง การพัฒนาฐานข้อมูลบริการ ระบบฐานข้อมูลการรับบริการที่ปรับปรุง เพื่อให้ได้รับการจัดสรรเงินจากสปสช.มีความยุ่งยากและซับซ้อนในการคีย์ข้อมูล ซึ่งมีหลายรายการ ระบบข้อมูลเป็นแบบปฐมภูมิ มีการจัดเก็บแต่ขาดกระบวนการรวบรวมวิเคราะห์ เป็นฐานข้อมูลแบบสารสนเทศ ข้อเสนอแนะ แนวทางแก้ไข ควรให้ผู้รับผิดชอบแต่ละงาน ได้รับการเรียนรู้ และพัฒนาระบบข้อมูลให้มีการวิเคราะห์ที่สามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้ สอง การพัฒนาการจัดบริการสุขภาพในโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล ยังไม่มีการจัดบริการสุขภาพที่ครอบคลุมทุกสาขาวิชาชีพ อาคารสถานที่มีข้อจำกัดที่ไม่เอื้ออำนวย ข้อเสนอแนะแนวทางแก้ไข นำเสนอปัญหาในเวทีประชุมของผู้บริหาร เพื่อวางแผนรองรับในเรื่องของบุคลากรและสถานที่ สาม การพัฒนาการจัดการบริการในชุมชน ชุมชนไม่ให้ความสำคัญด้านสุขภาพ มีการเปลี่ยนแปลงวิถีชีวิต สังคม ผู้สูงอายุ การจัดบริการสุขภาพที่ได้รับคุณภาพมาตรฐานทุกระบบงานกับจำนวนบุคลากรในแต่ละโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล กับภาระงานที่หลากหลายและมากมาย ข้อเสนอแนะแนวทางแก้ไข ส่งเสริมการสร้างความรอบรู้ให้กับประชาชน จัดทำแผนปฏิบัติการของระบบงานเพื่อพัฒนาการจัดบริการสุขภาพ สี่ การพัฒนาการจัดบริการในบ้าน การให้บริการเยี่ยมติดตาม ดูแลเชิงรุกในกลุ่มผู้สูงอายุ กลุ่มเปราะบาง ยังไม่ครอบคลุม ข้อจำกัดในการให้ความร่วมมือของกลุ่มวัยทำงานที่ต้องทำงานนอกบ้าน ข้อเสนอแนะแนวทางแก้ไข พัฒนาการจัดบริการเชิงรุกให้กับประชาชน สรุปผล อภิปรายผล หนึ่ง การศึกษาระดับการพัฒนาระบบบริการสุขภาพในโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลอำเภอควนขนุน จังหวัดพัทลุง พบว่าในภาพรวมอยู่ในระดับสูง เนื่องมาจากผู้บริหารมีนโยบายกำหนดแนวทางในการพัฒนาระบบบริการสุขภาพมุ่งเน้นพัฒนาศักยภาพการจัดบริการและการบริหารจัดการเพื่อให้เกิดการพัฒนาขีดความสามารถคุณภาพบริการสาธารณสุขของหน่วยบริการเกิดการสร้างและพัฒนาเครือข่ายของระบบบริการที่มีการส่งต่อดูแลอย่างต่อเนื่องเมื่อพิจารณาเป็นรายด้านพบว่าด้านการพัฒนาการจัดบริการในชุมชนมีคะแนนเฉลี่ยสูงรองลงมาด้านการพัฒนาการจัดบริการในบ้านการจัดบริการในชุมชนสอดคล้องกับนโยบายกระทรวงสาธารณสุขที่ต้องการแก้ไขปัญหาระบบบริการด้วยคลินิกหมอครอบครัวให้การดูแลแบบใกล้บ้านใกล้ใจซึ่งมีหน้าที่ในการดูแลประชาชนในเขตพื้นที่ที่รับผิดชอบให้เข้าถึงสุขภาพและสุขภาวะที่ดี สอง การศึกษาวิจัยที่มีผลต่อการพัฒนาระบบบริการสุขภาพในโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลอำเภอควนขนุนจังหวัดพัทลุงพบว่าแรงจูงใจในการปฏิบัติงานมีผลต่อการพัฒนาระบบบริการสุขภาพเนื่องมาจากการจูงใจมีความสำคัญที่ช่วยกระตุ้นให้บุคคลทำพฤติกรรมต่างๆที่พึงประสงค์ด้วยความเต็มใจและพอใจยิ่งในสถานการณ์ที่ภาระงานมากก็ต้องยิ่งกระตุ้นให้เกิดแรงจูงใจในการปฏิบัติงานเพื่อให้งานสำเร็จตามเป้าหมายที่วางไว้ตามหลักแนวคิดของเฮิร์ตเบิร์กข้อเสนอแนะในการนำผลการวิจัยไปใช้จากการศึกษาแม้พบว่าแรงจูงใจในการปฏิบัติงานภาพรวมอยู่ในระดับสูงและมีผลต่อการพัฒนาระบบบริการสุขภาพในโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลแต่เมื่อพิจารณาปัญหาอุปสรรคยังมีปัจจัยอื่นที่เกี่ยวข้องกับเจ้าหน้าที่สาธารณสุขในเรื่องของความคาดหวังของประชาชนต่อการให้บริการสูงในด้านการจัดการบริการในสถานบริการในชุมชนและบ้านซึ่งจะต้องปรับระบบบริการให้สอดคล้องกับความต้องการของประชาชนทั้งการสร้างเครือข่ายชุมชนการสร้างทัศนคติต่อการดูแลสุขภาพตามเป้าหมายของการพัฒนาระบบบริการสุขภาพข้อเสนอแนะในการวิจัยครั้งต่อไป หนึ่ง ควรมีการศึกษาเชิงคุณภาพของการพัฒนาระบบบริการสุขภาพในโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลเพื่อให้ได้ข้อมูลเชิงลึกในประเด็นที่เกี่ยวข้องกับระบบบริการในรูปแบบที่เหมาะสมกับสภาพชีวิตและความเป็นอยู่ของประชาชน สอง ควรมีการศึกษาประเมินประสิทธิผลของการพัฒนาคุณภาพบริการสุขภาพในโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลเพื่อนำผลที่ได้ไปพัฒนารูปแบบการพัฒนาระบบบริการสุขภาพต่อไป เมื่อปัจจัยแรงจูงใจในการปฏิบัติงาน มีผลต่อการพัฒนาระบบบริการสุขภาพ ในโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล ผู้บริหารจึงนำผลการศึกษาดังกล่าว มากำหนดแนวทางในการบริหารดังนี้ หนึ่ง ปัจจัยจูงใจ ด้านความสำเร็จของงาน มีค่าเฉลี่ยสูงสุด รองลงมาคือด้านลักษณะของงานที่ปฏิบัติ และด้านความรับผิดชอบของผู้บริหาร จะต้องมีการยกย่องชมเชยแสดงความยินดีผ่านเวทีประชุม เมื่อบุคลากรทำงานบรรลุสำเร็จตามผลเป้าหมาย มอบหมายงานใหม่ๆ ให้บุคลากรรับผิดชอบ และมีอำนาจในการตัดสินใจสนับสนุนความก้าวหน้าของบุคลากรให้ได้รับการเลื่อนตำแหน่งสูงขึ้น มีโอกาสได้ศึกษาฝึกอบรมเพื่อหาความรู้เพิ่มเติม สอง ปัจจัยค้ำจุนด้านความเป็นอยู่ส่วนตัว มีค่าเฉลี่ยสูงสุด รองลงมาคือด้านความสัมพันธ์กับเพื่อนร่วมงาน ผู้บริหารจะต้องสร้างประสบการณ์การทำงานให้บุคลากร สามารถนำไปปรับใช้ในชีวิตครอบครัวได้ดี มีส่วนทำให้ครอบครัวมีความเป็นอยู่ที่ดีและมีความสุขมีความยุติธรรมในการบริหารภายในองค์กร การเลื่อนเงินเดือน และค่าตอบแทนมีความเหมาะสม ความสัมพันธ์อันดีต่อกันระหว่างผู้บังคับบัญชา และผู้ใต้บังคับบัญชาที่สามารถทำงานร่วมกัน มีความเข้าใจซึ่งกันและกันเป็นอย่างดี สภาพทางกายภาพของงาน เช่น แสง เสียง อากาศ ชั่วโมงการทำงาน รวมทั้งลักษณะของสิ่งแวดล้อมอื่นๆ เครื่องมือต่างๆ ที่จะต้องมีความพร้อมสนับสนุนในการปฏิบัติงานของบุคลากร ผลลัพธ์ในการนำผลวิจัยไปใช้ หนึ่ง โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านเกาะยาง นำผลการศึกษาการพัฒนาระบบบริการสุขภาพ ซึ่งพบว่าการพัฒนาการจัดการบริการในชุมชน และการจัดบริการในบ้านอยู่ในระดับสูงสุด นำมาเป็นแนวทางในการพัฒนาระบบการจัดการดูแลผู้ป่วยโรคความดันโลหิตสูง โดยวิธีการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมแบบเข้มข้น โดยใช้กระบวนการเชิงรุกจัดบริการในชุมชนและที่บ้านส่งผลให้ผู้ป่วยโรคความดันโลหิตสูง ควบคุมระดับความดันได้ร้อยละ เจ็ดสิบเอ็ดจุดสามหก ซึ่งได้มีการจัดทำสื่อสร้างความรอบรู้ด้านสุขภาพ เรื่องภัยเงียบภาวะความดันโลหิตสูง ส่งเข้าประกวดจนได้รับรางวัลชนะเลิศ ระดับเขตสุขภาพที่ สิบสอง ปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก สอง โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลพันแต่ นำการพัฒนาการบริการในบ้านและชุมชน ไปใช้ในการปฏิบัติหน้าที่ของ Caregiver จนได้รับรางวัลชนะเลิศ ผลงานการส่งเสริมสุขภาพผู้สูงอายุดีเด่นประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ประเภทผู้ดูแลผู้สูงอายุ ระดับเขตสุขภาพที่ สิบสอง โดยนางจุลารักใหม่ ตัวแทน Caregiver จากโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลพันแต่